จับเลยจับเลยนะพยายามไม่เห็นเห็นแมวนิ่งๆนะโอเค ครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับน้องมารวยรูปหล่อหนุ่มหล่อแห่งแถวย่านแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์นะครับนี่มารวยดูไร นี่ เดี๋ยววันนี้อีกสองวันจะรับไปอยู่ด้วยนะครับมารวยหล่อไหม <laughs> มารวยอ่าเจ้าอ่านี่เป็นผู้ชายไข่กำลังเต่งเลยมารวยสวยมากเลย เป็นน้องแมวจรอยู่แถวนี้นะครับเดี๋ยววันอาทิตย์ ที่อุ๊บเองจะรับไปอยู่ด้วยแต่ต้องทำวัคซีนก่อนเพราะว่าเดี๋ยวไปติด แมวในห้องงานข้าวงานงอกเลยนะครับเห็นไหมหล่อไหมครับแมวรวยมารวย หล่อมากเลยดูสิ โชว์ไข่ หล่อไหม <laughs> ครับนะครับว่าไงลูก ว่าไงไปอยู่ด้วยกันไหมอยู่ด้วยกันไหม แทนแทนหล่อไหมหล่อไหมมารวยหล่อไหมหล่อนะรู้จักปะรู้จักปะ หนูก็คอยดูแลเขาด้วยนะเออเดี๋ยววันอาทิตย์จะมารับนะวันที่จะมารับนะอ่ะถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อืม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นมารวยได้ไหม ว่าไงลูกว่าไง นะ น้องมารวยนะครับน้องแมวจรก็จะมี คนในละแวกนี้นำอาหารนำข้าวให้กินบ่อยๆนะครับไม่มีบ้านแต่ก่อนเขาบอกเคยมีบ้านนะแต่นี้เกิดปัญหาก็คนก็ไม่ได้เลี้ยงแล้วก็บอกว่าเดี๋ยว พี่อุ๊บก็เลยจะมาดูแล้วเดี๋ยววันอาทิตย์จะนำไปฉีดยาก่อนไปฉีดวัคซีนก่อนเข้าบ้านต้องต้อง กักตัวเจ็ดวันฉีดวัคซีนเข็มแรกสิบห้าวันแล้วต้องฉีดเข็มหนึ่งเพื่อป้องกันแมวที่เราอยู่นะครับมารวยนะครับโอเคอยู่กัน อืมอืม มารวยหล่อจังเลยฮะฮะมารวยฮะ อืม อ่าอ่าถ่ายอีกหน่อยนะ อ่ะ <laughs> มารวยมารวยอ่ะมองกล้องหน่อยมองกล้องไหมน้องมองกล้องไหม มารวยมองกล้องหน่อยนะโอเคนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยอัปเดตนะครับว่าวันอาทิตย์มารับน้องกี่โมงแล้วเดี๋ยวพี่จะถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูนะครับสงสารมารวยด้วยนะสงสารเนาะเพราะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวกลัวสุนัขไล่กัดแล้วก็อากาศหนาวตอนนี้น้องจะหนาวนะครับเดี๋ยวมารับวันอาทิตย์นะครับโอเคนะมารวยนะกินข้าวหรือยังโอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่ง subscribe กับช่องอุ๊บวิริยะ ชาแนลและเดี๋ยวเย็นนี้จะไปเพชรบุรีบ้านหมอปลาและคุณน้ำฟ้านะครับฝากมารวยด้วยนะครับเป็นลูกชายคนใหม่ เอฟ ซี ว่าไงครับโอเคนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวอ้าวไปไหนไปไหนอ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดมารวยไปไหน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  เออครับมารวยมารวยอ่าอ่าเป็นกำลังเป็นหนุ่มเลยนะนี่คาดว่าประมาณแมวไม่ถึงปีครับมารวยทำอะไรลูกกินอะไรหรือยังเขากินอะไรยังกินอะไรยัง
กินแล้วกินแล้วครับ
กินแล้วโอเค
ชอบวิ่งตามมอเตอร์ไซค์เวลาไปไหนวิ่ง
เหรอครับครับมารวย มารวยมารวย น้องมารวยมารวยมารวยอ๋อกินน้ำในนี้เหรอ มารวย เดี๋ยววันอาทิตย์มารับครับ มารวย อ่า มารวย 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 <laughs> เออ <laughs> อ่า อ่าจับเลยจับ
มันนักดี
เชื่องนะเขาเชื่องนะ มารวย มาเลยนี่เชื่องมากครับ เดี๋ยววันอาทิตย์มารับนะครับ ไหนเงยหน้าหน่อยเงยหน้ามาเลยหน่อยอ่ารูปหล่อรูปหล่อ
อ่า
เออไข่เต่งแล้ว
<laughs> ไข่เด้งนะ
<laughs> ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้สึกที่พี่อุ๊บเห็นแล้วสงสารก็ ตอนนี้เขาไม่มีเจ้าของนะครับ แล้วเดี๋ยววันอาทิตย์จะมารับนะครับ น้องอยู่แถวนี้ป่ะ อยู่แถวนี้
เขาอยู่ชั้นนี้ครับเขาอยู่
อ๋ออ๋อแต่ก็มีคนให้กินนะ
ก็มีครับมีคนให้เก็บ
อ่าอ่าอ่าได้เดี๋ยววันอาทิตย์มารับ โอเค โอ้เชื่อง มารวยน่ารักมากเลย เป็นเด็กดีนะ อย่าดื้อนะอย่าดื้อนะ
เด็กดี
เป็นเด็กดีนะ เป็นเด็กดีนะ <laughs> โอเค ครับ นี่คือน้องมารวยหนุ่มหล่อย่านแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์นะครับ โอเค เดี๋ยววันอาทิตย์มารับน้องนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เออหล่อ โอ้หน้าขวางจังเลย
สวัสดีครับ
หน้าเหวี่ยงมาก โอเคครับสวัสดีครับ
น่ารักเลย